สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับนี่ก็เป็นดอกไขควงหัวแฉกซึ่ง หัวไขควงนี้นะครับผมมันเยินแล้วนะครับผมมันบิ่นแล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นไขควงราคาถูกนะครับนำมาขันสกรูเนี่ยมันก็ไม่ไปแล้วนะครับผมนี่มันบิ่นหมดแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาแก้ไขปัญหาให้หัวไขควงหัวแฉกเนี่ยนะครับผมสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ลำดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดดอกไขควงออกก่อนนะครับ ซึ่งมันถอดได้เป็นดอกไขควง2หัว แล้วเราก็นำมาใส่กับ สว่านนะครับ แล้วก็เราก็ปรับระบบให้เดินถอยหลังนะครับผมมันจะหมุนถอยหลัง แล้วก็ต่อไปเราก็จะนำไปเจียกับเครื่องเจียนะครับผมโดยเราจะต้องเล็งที่องศาของ หัวดอกไขควงด้วยนะครับให้ได้องศาพอดีนะครับ เราก็เปิดเครื่องทั้ง2ตัวเลยทั้งเครื่องเจียแล้วก็สว่านนะครับ เราก็เจียไปเรื่อยๆ ก็ได้เรียบร้อยนะครับผมต่อไปเราก็จะไป ลบปลายแหลมสักหน่อยนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับได้แล้วต่อไปนะครับผมก็จะนำดอกไขควงที่เราแก้ไขแล้วนะครับไปทำการชุบแข็งนะครับโดยการเผาให้ร้อนแล้วก็แช่ด้วยน้ำมันเครื่องครับ นี่แหละครับผมก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยก็สามารถกลับมาขันสกรูได้เหมือนเดิมนะครับผม โดยการนำ หัวที่มันเยินมันบิ่นเนี่ยนะครับไปเจียแล้วก็แต่งให้มันเข้ารูปนะครับแบบนี้เลยเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีหัวไขควงที่มันเสียหายเนี่ยก็ลองใช้เทคนิคแบบนี้ในการแก้ไขปัญหาดูก็ได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ